บรรยากาศครึมๆครับพี่น้องครับเอาเดินทางมาถ่ายงัวให้คอกงัวป้าแดงคือเก่าครับสวัสดีครับป้าแดงครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
งามหลายป้าเอ้ยตัวนี้ ส่งเข้าประกวดได้เลยเนาะป้าเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องเมืองไทย ท้องกับ KF31 ครับมื้อนี้แบ่งปัน3โตว นะครับซื้อ2ใน3ต่อหน้าพี่น้องครับพบ1กับแม่ท้อง1โตเนาะป้าเนาะ
จ้า
พิกัดบ้านห้วยหูเหลือมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นอยากไปกินหญ้า
แม่น
<laughs> มันปล่อยนี่ปุ๊บเล่มหญ้าเลยเด้อพี่น้อง
มักเล่มคือหยังนี่
เอาจับไปก่อนป้าหูคือหยังไงเด้อพี่น้องหูแห้งนี่คือแม่เพิ่นนะครับนี่คือลูกสาวเพิ่นวัย11 เดือน นะครับแดงนี่คือแม่เพิ่นกะตีเป็นหัวลุ้นกันเลยเนาะป้าเนาะ
จ้า
มีเขาเอาเนาะขึ้นหน่อยหนึงอ่ะเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันครับพี่น้องครับเอาราคาซื้อ2ใน3ก่อน เอาโคมนี่เลย
จ้า
นี่ครับ โคมที่1ชุดที่1ครับเป็นงัวแม่ลูกตัวแม่ นี่คือแม่เพิ่นครับอ้วนๆตันๆนะสินี่คือลูกสาวเพิ่นนะครับ แม่กระท้องกับKF31 แล้วได้สิเข้า5 เดือนแล้วนะครับหมอเบสตรวจท้องให้แล้วอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับประกันท้องแม่เพิ่นเนาะ
จ้า
แม่สูงอะไรครับ
145ค่ะ
145ลูกวัย11 เดือน สองตัวนี่ครับในท้องอีกเปิดจักบาทป้า
53,000ค่ะ
53,000คือราคาห้องมันบ่
จ้า
53,000นะครับราคาต่อรองได้ นะครับราคาต่อรองได้ครับพี่น้องครับส่งฟรีจากกิโลครับป้าครับ
150 กิโลค่ะ
150ว่าสิหมดไปหาเจ้าของกันบ่นี่
แม่น
อ่ะผมเป็นหยังซุปไปหันละ <laughs> นี่ครับ53,000
อยากออกกินหญ้าค่ะ จ้า
สมัยก่อนจักบาท
แสน ตัวเดียวเด้อค่ะ
แสน แสนนี่คือจักตัว
ตัวเดียวค่ะ
เพิ่นเจ้าซื้อมาแสนนึงพี่น้อง นี่ตัวนี้ซื้อมาตอนมันท้องมันบ่
ตัว บ่ทันท้องค่ะ
บ่ทันท้องพร้อม
แม่น
ซื้อมาแสนหนึ่ง
จ้า
โอ้ยได้กำไรมหาศาลพี่น้องเลย <laughs> เลี้ยงจักปี จนในลูกจนท้องอะตอนนี้ท้องแล้วนะครับแม่เพิ่นท้องกับ KF31 วันที่ผสมครับวันที่3นะครับสิงหา67กำหนดคลอดนะครับ13พฤษภาคม68นะครับมีใบมีหลอด ท้องแล้วนะครับหมอเบส สมให้นะครับเกษตรเบส นี่เป็นหมอประจำคอกพี่จ่าเองนะครับเครื่องดำ อ่ะเบิ่งความอ้วนมันก่อนอย่าไปกินยาแล้วล่ะ
แม่น
นะครับ ชมด้านท้ายครับพี่น้อง ว่ามันหมูตอน สูง145เนาะป่ะเนาะ
จ้ะ
นะครับตาหลังกว้างครับเครื่องดำพ่วงหางดำนมมีหาเต่ามันบ่
แม่นค่ะ
หาเต่านะครับนี่หาเต่าซ้ำกันเสมอเลยพี่น้องเอ้ยให้นมลูกได้ปกตินะครับเนาะ
แม่น
เอานะครับสูง145ซื้อมาตอนบ่ทันทองแสนหนึ่ง
แม่น
นะครับพี่น้องครับนี่คือสมัยก่อนเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับบามันลูกผสมหัวกะตีเป็นลุ้นเลย ครับหูเด้อพี่น้องหูนะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับบ่เตะบ่ถีบหัวตัวผู้ใดก็จับได้ ครับพี่จ้าเขาจับได้นี่หู เรื่องกินนี่มันงัวกระโดน เรียบหยาดีครับควันจับจมูกนะครับนี่คือแม่เพิ่น ต่อไปบนลูกสาวเพิ่นครับ ลูกแข้งขาใหญ่คือกัน น่าจะสุลูกหลอดพร้อมเนาะป่าเนาะ
แม่นลูกหลอด
นี่ครับงามงามพี่น้องเอ๋ยสีแดงนะครับแข้งขาใหญ่ สนเข้าแล้วครับวัย11 เดือน นะครับวัยประมาณ11 เดือน อ่ะเครื่องดำครับโค่นหางใหญ่ นี่ครับลูกสาวเพิ่นเครื่องดำปึ๊ดพ่วงหางดำอาจจะสั้นแน่เด้อพี่น้องเด้อผมไว้ใส่กันสั้นนะครับ เพื่อให้ภาพมันคมมันชัดขึ้น มันมืดไหลนี่ลูกสาวเพิ่นออกนมแล้ว จมูกดำคลิปหูดำครับ หน้าที่สูง100ประมาณ135บวกลบ นี่ครับ132ขึ้น เอาตกซ้อนประกันให้เจ้ามือครับป้า
15 มื้อค่ะ
แม่ลูกลูกโตแม่ครับลูกวัย11 เดือนครับแม่ท้องสิเข้า5 เดือนนี่แม่เพิ่น นะครับเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับ เป็นบรามันลูกผสมครับเขามีซ้ำนี่เนาะป่าเนาะ
จ้าซ้ำนี่
กะตีเป็นลุ้นเลยพี่น้องเอ้ย นะครับจมูกไว้แท่งนะครับใส่คุ้มไว้ นะครับหนังหนาดีนะครับเอาเล็บดีก็เท่าดีครับ นี่จะไว้หูคลิปหูดำนะครับใบหูกับฉีกเนาะฟังนั่นเนาะ
จ้า
นะครับซื้อ2ได้3 53,000ยกได้แยกได้โทรมาพูดคุยกัน แต่ว่าขั้นต้นให้ไปน้ำกันก่อนเพิ่นว่า นี่ครับนะ โคมนี่53,000ส่งฟรีกิโลป้า
150ค่ะ
150ไกลก็นั่นกับไป แม่นวะ
เล็กน้อย
ไปคือเก่านะครับทองกับเคฟตามหนึ่ง
จ้ะ
สมมีดีเด้อพี่น้องเป็นเกษตรเบ็ดนะครับ งัวอยู่แถวนี่แหละอยู่อำเภอปทุมราชเท่านี้อยู่บ้านนาหวานี่ครับ เอา จากงัวหลักแสน เลี้ยงจนในลูกจนท้องอีกเนาะ
จ้ะ
สมอีก2,500เคฟ <laughs> 2,000 ถึง 2,500นี่ครับฟังนี่ไม่มีแตะมีหยังนะครับพี่น้อง อ่ะมาถึงใจกระโทรมานะครับเบื้องหน้าตาเพิ่น พี่จ้าเบื้องให้อ่ะใบหูบ่ฉีกครับหูสั้นๆใบหูงาม นะครับจมูกสีดำบ่ฉีกครับบ่สนเข้า นะครับเน้นย้ำว่างัวเชื่องแล้วก็เล็บหญ้าดีเป็นงัวกระโดน นะครับ สูง145เบื้องหลายๆครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าไม่แดด ผมพยายามถ่ายกับหน้ากับหลังให้เบิ่งนะครับ เวลาท่านก็บ่ได้มาเบิ่งงัวโดยตนเองนะครับพยายามให้รายละเอียดได้หลาย เอาอูนี่โฮมนี่นะครับเล็บดีก็เท่าดีโอ้ดูผลงามมันตัวละ เนี่ยเพิ่นอีหลาหน่อยอยากกินหญ้าหรือเปล่าเมื่ออ้วนคักเลยเนาะ
แม่น
โอ้ยบามันตัวนี้ นี่ครับ
เล็บมันหัวกระโดน
อุ้ยเก็บเล็บเก่งดีเด้ แล้วมันคักเป็นแหน่กันจังวะ งัวบามันที่เตะบ่เป็นใช่ไหมเนาะ พระเจ้าว่าเตะบ่เป็นบ่คืองัวไทยกันวะ อ่ะจิ้มดำเอาอีหลีป่ะ งัวบามันจะบ่ค่อยเตะที่บางตัวป่ะ จูงแก้ลูกเพิ่นก่อนก็ได้ เรียบร้อยแล้ว53โคมนี่ซื้อ2ใน3ประกันทองแม่เพิ่น นะครับ เอา ตีง่ายๆกับแม่เพิ่นเกือบ40,000แหละพี่น้องเอ้ย นี่ลูกเพิ่นกับหมื่นกว่าบาท น่าสนใจอยู่เด้ นะครับงัวเคยรักแสนครับงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องแข้งขาใหญ่ดีท้ายแล้วแดดออก ไปยางโซ่จักหน่อยลูก
ไปลาไปเล่ม
สิเล่มบ่นั่น
บ่ย่างแล้วพี่น้องเอ้ยเล่มอย่างเดียว
มันกินหญ้าดีเด้อเว้ยยางโซ่ก็ยังกิน <laughs> กินเบิ่งงัวก็โดนไปย่างให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ
ห่วงกินหลาย
ไปต่อไปไปเบิ่งงัวราคาเบาๆอุ้ยเล่มหญ้ามาโพดอ่ะ
บ่อยากย่างซ้ำอยากเล่ม
ย่าง จังได๋ก็ต้องย่างให้เบิ่ง อ้าวไปแล้ว ชุดต่อไปครับมาเบิ่งงัวทองไก่คอดนะครับทองจักเดือนครับป้าครับ
8ค่ะ
8 เดือนเปิดถูกๆครับเปิดจักบาท
20,000ค่ะ
เปิดไว้20,000ครับพี่น้องมองคล้ายกับหลอด2อยู่แล้วนะครับโทรมาต่อกับป้าเเดงได้นะครับท้ายสูงเลยครับป้าครับ
135ค่ะ
135ท้อง8 เดือนประกันท้องเนาะป้าเนาะ
จ้าประกัน
นะครับ เป็นลูกที่ได้ในท้องครับ
ลูก3ค่ะ
ลูก3ในท้องนะครับพี่น้องครับเป็นงัวไทยกลางไทยใหญ่เฮ้า20,000นะครับประกันท้องให้8 เดือน นะครับคลิปหูดำนะครับเขาใบแตงน้ำเดิมนะครับจมูกดำนะครับเชือกกระที่เขาน้อยนึงครับพี่น้อง วันจับจุมองนั่งครับนะครับ ส่งฟรีกะ150 กิโลเนาะป่าเนาะ
จ้า
20,000พี่น้อง ราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมานะครับ เครื่องดำพ่วงหางดำนมสีเต่านะครับว่ามีติง
มีอยู่ติง
เงินปะฟังได้
แม่ น้อยๆดอกซ้ำหัวแมงวันเนี่ย
เอาทำฟังใส่ปะ ห้อง20,000พี่น้อง20,000ท้องไก่คอดท้อง8 เดือน ตัวนี้ก็น่าจะสมโตมาเนาะ
จ้าสมโต
เพราะว่าบ่มีใบผสมมา สมบรามันแดงตัวละพัน ตกร้อนกับกันให้เซฟหามือนะครับ เป็นชุดที่2นะครับจมูกเชือกกับที่เขานิดนึงนะครับ ว่าลูกสามไม่ถอ เรียบดีก็เท่าดีนะครับตกร้อนประกันให้ อ่างลึกดีว่าแม่เนี่ย เอาท้องใกล้คลอด อาจจะสั้นแน่นะครับพี่น้องวิดีโอพิจาเด้อบริใส่กันสั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีแดด มันคึบฟังนี่ ถกถอนประกันให้ท้องประกันให้ ตรวจท้องเรียบร้อยครับมักถึกใจโทรมาหาป้าเเดงได้นะครับมักง่วงงามหัวลุ้นกะโทรมานะครับมักราคาเบาๆกะโทรมา ขอให้โทรมาต่อรองราคาได้ครับเพิ่นว่า สโลแกนมันคือเก่าครับต่อรองไหนส่งขาดมา อยากส่งขาดคือบ่าวจานแน่นอน ช่วงนี้บ่าวจานไปค้นไปตัดอ้อย <laughs> เปลี่ยนอาชีพแล้วครับง่วงมันลงหลาย เอา20,000นะครับพิกัดบ้านนะครับห้วยเหลือมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ Facebook กับสมยงแก้วมาลา พุ่นครับง่วงกระโดนเล่มหญ้าไอ้พุ่นกินหญ้าเก่งพ่อโลง่วงหัวลุน เนาะเล่มดีเนาะ
จ้า
ไปจูงยางจังน้อยครับเรียบร้อยแล้ว
เรื่องเล่มบ่ต้องห่วงดอก
อู้กินดีดีพี่น้องง่วงหัวลุนนะครับง่วงหัวลุนกินดีดี ยอมรับเพิ่นเลย งัวตามจริงต้องเป็นงัวขังบ่แม่นไว้เล็บหญ้าเก่งแฮง โอ้มาผูกดีแท้ ไปย่างลูกไป ไปเร็วมาตื่นตื่น
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ตื่นกล่องพี่จ่า ไป ย่างโซ่จักหน่อย
ไปละไป
ไปย่างออกไปลูก อ่ะย่างไปทางใดเอาย่าง
มาพี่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 
ทางพุ่นอ่ะคลิปนี้ครับ อ่ะสวัสดีครับผม